สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะ ปอก็มาอยู่ในเกม Roblox นะจ๊ะ วันนี้นะคะ ปอก็จะมาแต่งตัวเป็นยันจังนะคะ ใน Roblox กัน และเมื่อเราแต่งตัวเป็นยันจังเสร็จแล้วนะคะ ปอก็จะไปเข้า map Brookhaven นะคะ เพื่อไปหาบ้านหลังเล็กๆอยู่นะคะ นี่นะคะคือเป็นเสื้อผ้าที่ปอเนี่ยพอหาได้นะ ปอว่าชุดนี้กำลังพอดีเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทีนี้นะคะ ปอเนี่ยหาทรงผมเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวปอจะมาลองพิมพ์ว่ายันเดเระนะคะ ในร้านค้าดูแล้วกันนะคะ เผื่อว่าจะเจอเนาะนี่เลย search เลยค่ะ ยันเดเระนะคะ มีไหมเฮ้ย มันไม่มีนะ แต่ว่ามันมีเป็นอวตารเลยอะก็คืออันนี้นะคะเพื่อนๆวู้อันนี้คือใช้เลย แต่ว่าเราอะต้องการแค่ทรงผมนะจ๊ะ ราคาของทรงผมนะคะอยู่ที่ หกสิบห้า Robux เลยนะคะ ก็จัดไปเลยครับผม เพราะว่ามันไม่มีแล้วป้าคือปอก็ไม่เจอเลยนะคะ นี่ไงทุกคนปอได้ทรงผมมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวปอก็จะกลับไปที่หน้าแต่งตัวของเรานะคะ แล้วก็จะมาใส่เสื้อผ้าให้มันเหมือนเดิมเนาะ ปอว่าก็พอได้อยู่นะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวปอจะมาลองหาใบหน้าน่ารักดูแล้วกันนะคะ ปอเนี่ยเติมมา สี่ร้อย Robux เลยนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือแอบไปช้อปปิ้งมาก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะคะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าต้องใช้ใบหน้าไหนดีนะ เออแต่ว่าปอเนี่ยมีใบหน้าที่เคยบันทึกไว้อยู่นะ มันจะเป็นใบหน้าแบบว่าอ่อนๆหน่อยนะ อุ๊ยอันนี้ก็น่ารักอยู่นะเนี่ย นี่ทุกคนปอชอบหน้านี้อ่ะ กดซื้อได้เลย เรียบร้อย ตอนนี้ปอเหลืออยู่ สองร้อยสิบแปด Robux นะครับเพื่อนๆ และนี่นะคะคือลุคยันจังที่ปอเนี่ยได้มานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะใช้ใบหน้าที่ค่อนข้างเป็นสาวหวานนิดหน่อยนะคะ ในเมื่อทุกอย่างเนี่ยพร้อมแล้วเป๊ะแล้วก็เราไปเข้า map Brookhaven กันเลย ยันจังมาแล้วจ้า และตอนนี้นะคะ ปอก็เข้ามาอยู่ใน map Brookhaven แล้วนะ เอ้าทำไมตัวปอมันสูงขนาดนี้เนี่ย โอ้ตายแล้ว อุ๊ย เจอผู้ชายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชายค่ะ ปึ๊บ เฮ้ย นี่ไง ตัวเล็กแล้ว นี่คุณคะ ฉันน่ารักไหมคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวปอจะไปหาบ้านให้ยันจังอยู่แล้วกันนะคะ ไปหาก็เดี๋ยวปอจะมาเอา รถนะคะออกมาขี่แล้วกันนะคะขอเป็นสกูตเตอร์แล้วกันนะนี่คุณไปกับเราไหมเราไปด้วยกันนะจ๊ะเฮ้ยผู้ชายตามปอมาด้วยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเขาจะตามปอมาจริงๆด้วยนะเนี่ยยันจังโคตรน่ารักเลยแถวนี้คือไม่มีใครอยู่เลยหรือซื้อหลังไหนดีล่ะเนี่ยทุกคนมาดูกันซิว่าตอนนี้นะคะแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะคือปอก็แบบว่าไม่ได้เข้ามาทำคลิปโคตรนานเลยนะเนี่ยมันเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยแต่ปอว่านะบ้านหลังเนี้ยน่าสนใจอ่ะมันคืออะไรอ่ะเฮ้ย มันคือบ้านอะไรเนี่ยคือปอไม่เคยเห็นไงก็เลยอยากลองดูนะคะเฮ้ยมันคือโรงนาปะเนี่ย what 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 ทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> นี่มันไม่ใช่บ้านแล้วแหละมันคืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะว้ายเฮ้ยมีห้องลับด้วยเฮ้ยเดี๋ยวปอไปตามผู้ชายมาดีกว่าพอดีว่ามันมันน่ากลัวน่ะนี่เข้ามาแล้วเอาทำไมนายไม่ซื้อบ้านล่ะนี่นายมานี่แล้วเพื่อนคือจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะอาจจะดูธรรมดานะแต่ว่ามันมีห้องลับด้วยแหละนายมานี่แล้วฟรึบ มีห้องใต้ดินด้วยตรงนี้มีไฟฉายหยิบแล้วเพื่อนเออสวย เราจะไปทางไหนก่อนดีล่ะทุกคนที่นี่มันคือที่ไหนก็ไม่รู้ว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากลัวมากเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเราเปิดได้ปะมันเหมือนจะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างเลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีรหัสด้วยแหละรหัสสองหนึ่งสองหนึ่งห้าเฮ้ยข้างล่างก็มีทางไปอ่ะเพื่อนเฮ้ย รอด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มน่ากลัวแล้วล่ะหรือว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่าเนี่ยพอปอลงมาแล้วใช่ไหมคะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมีให้เราอะใส่รหัสผ่านด้วยสองหนึ่งสองหนึ่งห้าไปเร็วเรากลับไปที่เดิมเพื่อนตามมาสองหนึ่งสองหนึ่งห้าใช่ปะต้องรีบแล้ว เอ้าไงวะทำไงอะไม่เห็นจะใส่รหัสได้เลยอะทุกคนคือแบบว่าโคตรตื่นเต้นอะเฮ้ยผู้ชายคนนี้ใส่รหัสผ่านให้ปอด้วยแต่ว่าเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้หรือเปล่าอะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะคือเป็นบ้านที่โคตรน่ากลัวเลยอะแล้วก็มีเรื่องลี้ลับด้วยนะคะตรงนี้ก็มีอะไรบางอย่างด้วยแล้วก็มีรูปภาพของเด็กผู้หญิงที่เหมือนจะเป็นผีเลยปะเนี่ยปอว่านะคะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ของเด็กผู้หญิงที่อยู่ในรูปนั้นแน่ๆเลยอะหูยแล้วก็ตรงพื้นนะคะมีของเนี่ยวางสเปะสปะเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวปอจะลองเดินให้ทั่วๆแล้วกันนะเฮ้ยตรงนี้มีทางลงด้วยนายตามมาเร็วสวย แล้วก็เลี้ยวขวาโอ้อะไรอ่ะมันมีสองทางเลยอ่ะแต่ว่าปอขอมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะมีเก้าอี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีรหัสลับบอกด้วยนะคะ เฮ้ยหรือว่าเฮ้ยระวังเลเซอร์นะเอ้า มันคือตู้อะไรวะเนี่ยพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะเหมือนจะเป็นห้องทดลองเลยอะโอเค งั้นเราขึ้นกันดีกว่าคือจะบอกว่าข้างล่างนี้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยเลยอะ <laughs> นี่ฉันซื้อบ้านอะไรเนี่ยแล้วคือปอมาอยู่ตรงที่แบบว่าไม่มีคนอยู่เลยนะคือเป็นการซื้อบ้านที่มาพร้อมกับเรื่องลี้ลับมากมายเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะลองไปเปลี่ยนแมปดูนะคะเซิร์ฟนี้นะคะคนไม่มีเลยอย่างเหงาอะ
A few moments later.
เราเข้ามาแล้วหูย นี่ไงพอเราเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะเซิร์ฟนี้นะคะคือเป็นเซิร์ฟที่คนเยอะที่สุดแล้วนะคะทำอะไรน่ะระเบิดบ้านเหรอแต่ว่าในบ้านนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนอยู่เลยนะเนี่ยนี่ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าเอ้าเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่ในนี้เต็มเลยทำอะไรกันเนี่ยพวกเธอฉันคือยันจังนะรู้จักยันจังกันหรือเปล่าโอ้ยเราทะเลถลายมานานแล้วนะคะนี่ไงข้างบนนี้นะคะมีคนซื้อบ้านอยู่เต็มเลยเออให้มันได้แบบนี้สิอย่างนี้นะคะก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่เหงาอ่ะเฮ้ย เอาดี นี่มันบ้านแห่งคอนเสิร์ตนี่หว่าเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับปาร์ตี้สังสรรค์นะจ๊ะงั้นเดี๋ยวปอจะมาซื้อบ้านที่อยู่ตรงริมฝั่งนี้แล้วกันนะคะเพราะว่ายังมีที่ว่างเหลืออยู่นะคะนี่เลยครับผมเอาเป็นหลังนี้แล้วกันนะขอเป็นบ้านสวยๆอ่ะเออเออแต่ว่าปอก็ไม่อยากได้บ้านที่แบบหลังใหญ่เท่าไหร่นะคะเพราะว่ายันจังเนี่ยอยู่คนเดียวใช่ปะต้องเป็นบ้านที่แบบว่าขนาดกำลังพอดีอะนะคะเจอแล้วหลังนี้ดีกว่าอันนี้คือเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะเพื่อนๆหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเฮ้ยปอว่าหลังเนี้ยเข้ากับตัวเรานะเป็นบ้านที่แบบว่าไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะขอล็อกบ้านนะคะอย่าเข้ามานะ ห้ามเข้าบ้านฉัน เอ้าทำไมเข้ามาได้วะเดี๋ยว อย่าเข้ามานะล็อกนี่แน่ไม่ให้เข้าล็อกคือจะได้ฝันเลย เฮ้ย เขามากดออดหน้าบ้านเราอะอย่าเข้ามานะรู้ไหมว่าฉันเป็นใครอะฉันคือยันจังนะเฟ้ยเฮ้ย คือเขากดออดไม่เลิกเลยอะไม่ให้เข้าออกไปคุณจะไปปาร์ตี้ของฉันฉันไม่ไป ฉันไม่ไปปาร์ตี้กับคุณหรอกเพราะว่าฉันจะอยู่บ้านแปลว่าผู้ชายคนนี้นะคะเขาเนี่ยน่าจะเหงานะกำลังหาเพื่อนไปปาร์ตี้หรือเปล่าอะ <laughs> ไม่ไปค่ะไม่ไป พอดีว่าชอบอยู่บ้านนะคะเราสามารถปิดผ้าม่านได้ไหมอ่ะ คือแบบว่าต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เหมือนว่าจะปิดผ้าม่านไม่ได้เลยทุกคน อ่ะ งั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือเป็นโซนห้องครัวนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นโรงรถค่ะ มีตู้ซักผ้าด้วยนะ แล้วก็จะมีชั้นสองด้วย นี่แหละคือบ้านที่ปอต้องการนะคะ เป็นบ้านที่ไม่หรูหราเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยู่ได้สบายๆเลยนะเนี่ยโอ้โหโหโห และนี่ก็เป็นโต๊ะ cast เกมของน้องยันจังนะคะ เป็นไง น่ารักใช่ไหมล่ะ ยันจังทำอะไรอยู่น่ะ เออพอดีว่าฉันน่ะนะกำลังเล่นเกมยันเดเระอยู่น่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนแล้วกันนะคะ นี่พอดีว่าเพิ่งเดินทางมาอย่างเหนื่อยเลยนะคะ อันนี้เป็นตู้เซฟของเราค่ะ เราต้องรักษาตู้เซฟอันนี้นะคะ ไว้ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินเก็บของเราเนี่ยทั้งชีวิตเลยนะคะ อย่าให้หายเด็ดขาดเลย ดูซิว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะหูยมีของกินเต็มเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอกินเป็นไอศครีมแล้วกันนะ เอ้า ผู้ชายที่เคยอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาออกไปแล้วเหรอ โอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ยันจังนะคะก็ได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ที่บ้านหลังแรกของตัวเองค่ะ เป็นยังไงทุกคน บ้านหลังเนี้ยเหมาะกับน้องไหมคะ ถ้าเกิดว่าเหมาะนะคะก็สามารถเม้นบอกปอได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวปอจะมาสร้างร้านค้าหน้าบ้านค่ะ ก็คือจะเป็นร้านขายของร้านขายของกินนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ part นี้นะคะคือเป็น part ที่ว่าเราเนี่ยมาหาบ้านหลังแรกให้น้องอยู่ก่อนแล้วกันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน